คุณเชื่อหรือเปล่า ว่าสังคมของเรานั้นมีความเท่าเทียมกันทางเพศทั้งหญิงชาย สำหรับฉัน ไม่เชื่อ
เกิดเป็นหญิง ให้เห็นว่าเป็นหญิง อย่าทอดทิ้งกิริยาอัธยาศัย เป็นหญิง การสิ่งใดที่ชั่วผัวเขาห้าม ประพฤติตามแบบแผนให้แม้นเหมือน อย่าดึงดื้อถือตนเป็นคนเชือน จะเอ่ยเอื้อนโอภาให้น่าฟัง
นี่คือสุภาษิตสอนหญิง ซึ่งสุนทรภู่ได้แต่งเอาไว้นะคะ ให้ลูกผู้หญิงเนี่ยประพฤติตนไปในทางที่ดีงาม ใครๆจะได้ไม่ว่าเอา เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ว่าไงคะ
คุณครูคะ แล้วมันไม่มีสุภาษิตสอนผู้ชายให้ท่องบ้างเหรอคะ แล้วทำไมสุภาษิตสอนหญิงต้องให้ผู้ชายท่องด้วยล่ะคะ
อืมจากที่ผมดูเนี่ยนะฮะใช้เวลาไม่นานนะครับ ครับ <laughs> ได้ครับ ครับสวัสดีครับ อ้าวมามามากินข้าวกัน วันนี้พ่อทำอะไรให้หนูกินรู้ไหมของโปรดหนูเลยด้วยนะ
ข้าวต้มกุ้งใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วลูก อ้าวของโปรดของหนูเลยนะ เออแม่แล้ววันนี้จะกลับดึกหรือเปล่าล่ะเห็นทำงานวันเสาร์มาหลายอาทิตย์แล้วนะ
อาทิตย์นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วพ่อพอดีช่วงนี้เขารีบปิดจ็อบกัน
อืม อ๋อ
ทำไมพ่อไม่ทานข้าวด้วยกันล่ะคะ
พ่อก็ทานไม่ได้ลูกเขาแพ้กุ้ง
อ้าว แล้วพ่อทำข้าวต้มกุ้งทำไมล่ะคะ
ก็ลูกไม่แพ้ไง
ก็ลูกไม่แพ้ไง
พ่อคะ
ว่าไงลูก
งานบ้านเนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นงานของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ทำไมพ่อต้องทำด้วย
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละลูก และอีกอย่างหนึ่งนะแม่เขาทำงานนอกบ้านเขาก็เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมอะไรที่เราพอทำได้อะเราก็ต้องช่วยแม่เขาบ้างนะ
นั่นสิ เพื่อนของหนูบอกว่าแม่เป็นแม่บ้านทำงานอยู่บ้านส่วนพ่อทำงานนอกบ้าน พอหนูบอกว่าหนูไม่ใช่แบบนี้
อืม
เขาก็หัวเราะกันใหญ่
ในหนังสือเรียนน่ะเขาคงไม่รู้จักอาชีพฟรีแลนซ์มั้งลูกที่สามารถทำงานที่บ้านก็ได้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะ มันก็ทำให้พ่อเนี่ยมีเวลาทำงานบ้านได้ด้วยอีกนะ
หนูอะเคยถามคุณครูหลายอย่างเลยนะ
อืม
คุณครูอะก็ชอบพูดว่าส่วนใหญ่ต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบในหนังสือเรียน
แล้วหนูถามอะไรคุณครูเขาบ้างล่ะลูก
อืม
ในหนังสือเขาเขียนว่ายังไง เราควรมีมารยาททางสังคมที่ดี โดยเฉพาะใคร ใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวไม่ออกกิริยาท่าทางหรือเปิดเผยร่างกายมากเกินไป อาจจะทำให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ง่าย เข้าใจไหมคะ
คุณครูคะ ถ้าเกิดผู้หญิงแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเลยใช่ไหมคะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการนำความร้อนของวัสดุนะครับ โดยให้เรานะครับเขียนสรุปลงไปในสมุดของพวกเรานะครับ
คุณครูคะ ทำไมคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ในหนังสือเรียนถึงมีแต่ผู้ชาย จริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นผู้หญิงได้ไม่ใช่เหรอคะ
คุณแม่ทำอาหารที่มีประโยชน์ให้ทุกคนในบ้านทานและทำงานบ้าน ส่วนคุณพ่อซ่อมแซมของที่ชำรุดและช่วยคุณแม่ยกของหนักๆเข้าบ้าน
และแม่ก็ยกของหนักเองได้ด้วย
คุยอะไรกันนะสองคนสงสัยอะไรกัน ไหนลองยืนขึ้นบอกครูสิ
หนูคุยว่าในหนังสือเรียนไม่ตรงกับหนูเลย พ่อหนูต่างหากที่ซักผ้าทำกับข้าว และแม่หนูก็ทำอาหารอร่อยๆไม่เท่าพ่อ และหนูก็เคยเห็นแม่ยกของหนักเองได้ด้วยค่ะ คุณพ่อสงสัยเหมือนหนูหรือเปล่าคะว่าทำไมในหนังสือเรียนหนูเนี่ยถึงได้มีแต่รูปคุณครูที่มีแต่ผู้หญิง
อืม
คุณหมอก็มีแต่ผู้ชาย
อืม
พยาบาลก็ต้องเป็นผู้หญิง แต่ที่หนูเห็นจริงๆนะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
พ่อว่านะเดี๋ยวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะมันก็ทำได้เหมือนกันแล้วล่ะนะจริงไหมลูก
ใช่ค่ะพ่อ ในหนังสืออ่ะยังชอบให้ผู้หญิงอ่ะต้องเรียบร้อยและชอบให้ผู้ชายอ่ะแข็งแรงกล้าหาญด้วยค่ะ
อืมแต่พ่อว่านะเดี๋ยวเนี้ยผู้หญิงอ่ะก็แข็งแรงและก็กล้าหาญได้เหมือนกันนะ ดูอย่างลูกพ่อสิเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเข้าบ้านกันดีกว่า
พ่อคะ
ว่าไงลูก
ถ้าหนูอยากไปเล่นฟุตบอลบ้างได้ไหมคะ
อ้าวก็ได้สิลูกเพราะว่าดีนะออกกำลังกายจะได้แข็งแรง
ทำไมพ่อตอบไม่เห็นเหมือนคนที่โรงเรียนหนูเลย
อ้าวแล้วที่โรงเรียนเขาตอบว่าไงล่ะลูก
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงนะวิ่งตากแดดไม่ได้เดี๋ยวตัวดำไม่สวย
อืม
หกล้มมาเดี๋ยวก็จะเป็นแผลถลอก บาดเจ็บมาเดี๋ยวก็ร้องไห้อีก แต่ที่หนูเห็นนะ
อืม
เพื่อนผู้ชายหกล้มมาก็ร้องไห้เหมือนกัน หนูยังไปช่วยพยุงไปห้องพยาบาลเลย
อืม
อืมงั้นเดี๋ยวแม่กลับมาหนูจะถามแม่อีกทีดีกว่า ปะ ไปเล่นฟุตบอลกัน ไปฟุตบอลกันเถอะนะ ไปเล่นเร็ว ไปเร็วปะปะ
ความสงสัยของฉันในวันนั้น ที่มันอาจจะดูไร้สาระ แต่เรากำลังจะถูกแบ่งแยกให้ต่างกัน ด้วยความเป็นเพศที่ต่างกัน น่าเสียดายที่ส่วนหนึ่งมันดันเกิดขึ้นอยู่ในหนังสือเรียน